ตีนผีสอย ตีนผีตัวนี้นะคะ เอาไว้สอยชายกางเกงกระโปรง เมื่อก่อนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมีจักรเนาะ เขาจะใช้มือสอยชายกางเกงชายกระโปรงนะคะ ตอนนี้เรามีจักรแล้วทันสมัยแล้วเราใช้จักรในการสอยชายกางเกงกระโปรงกันดีกว่านะคะสำหรับจักรรุ่นนี้นะคะ เราจะเลือกลายที่เบอร์สี่นะคะ หมุนวงล้อไปที่ลายเบอร์สี่กันเลย แบบนี้นะคะ พอเราได้ลายเบอร์สี่แล้ว เรามาดูวิธีการพับผ้ากันนะคะ ว่าเขาพับผ้าแบบไหน ในการพับผ้านะคะ เราจะพับแบบนี้เข้ามาหนึ่งเซนติเมตรก่อนนะคะ แล้วเราก็วัดเข้าไปแบบนี้ ประมาณ สองถึงสาม เซนนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราพลิกกลับด้านหลังแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็พับตลบผ้าขึ้นมาแบบนี้ ให้ได้แนวเป็นแบบอย่างนี้นะคะ พับเข้ามาเว้นตรงนี้ไว้เหลือช่องประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะคะ หรือครึ่งเซนนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไปวางไว้กับตีนผีได้เลยค่ะ เมื่อเราได้ผ้าแบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาวางไว้กับตีนผีแบบนี้เลย ปรับความกว้าง ความปรับลาย ปรับความกว้างเหมาะสมแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะใช้งานเริ่มเหยียบได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ จักรเขาก็จะทำงานไปเลย สันทบเขาก็ไกด์ตรงนี้เขาก็จะไล่สันทบให้นะคะว่านี่ แนวผ้าของเราจะได้ไปสม่ำเสมอกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดได้ด้านข้างได้เลยค่ะ นี่นะคะสำหรับลายที่เห็นนะคะจะเป็นลายแบบนี้เลย ด้านในนะคะมองก็จะเป็นแบบนี้ส่วนด้านนอกนะคะ นี่เห็นรอยเป็นสะกิดผ้าแค่นิดเดียวแบบนี้เลยนะคะ เหมือนการสอยมือเลยเห็นไหมคะ นี่เราสามารถเอาไปใช้งานได้จริงด้วย เพื่อนๆลองไปใช้งานดูนะคะ ใช้งานง่ายมากเลยสำหรับตีนผีตัว L ตัวนี้ค่ะ